ทำไมเดี๋ยวนี้คนเราถึงต้องใส่หน้ากากเข้าหากันด้วย
ก็เพราะตอนนี้
ไป กันคนหน่อยดิ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีกำลังถ่ายภาพยนตร์กันอยู่อะครับ
ครับ ครับผม
ขอใช้พื้นที่ตรงนี้หน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
โอเคพร้อมถ่าย action
ทำไมเดี๋ยวนี้คนเราถึงต้องใส่หน้ากากเข้าหากันด้วย
ก็เพราะตอนนี้
ไปวะ ขอโทษครับ ใส่หน้ากากด้วย เราออกกองยุค New Normal นะเว้ย โอเคพร้อม action
ทำไมเดี๋ยวนี้คนเราถึงต้องใส่หน้ากากเข้าหากันด้วย
ก็เพราะตอนนี้
cut ไม่ผมติด ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เตรียมตัวถ่ายต่อ action
ทำไมเดี๋ยวนี้คนเราถึงต้องใส่หน้ากากเข้าหากันด้วย
ก็เพราะตอนนี้ มันเป็นยุค New Normal เราต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัส ที่อาจจะเข้าสู่ร่างกายเราได้ไง
แต่เจนอึดอัดอะเจนไม่ทนไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้นะเจน เจนต้องใส่มันไว้
ทำไมล่ะแบงค์
ก็เพราะว่าแบงค์ไม่อยากให้ใครได้เห็นหน้าเจน นอกจากแบงค์
แบงค์
ใส่เอาไว้นะเจน
ใช่แล้ว การใส่หน้ากากนั้นเพื่อช่วยป้องกันเชื้อโรคจากเรากระเด็นใส่คนอื่น และช่วยป้องกันเชื้อโรคจากคนอื่นกระเด็นใส่เรา เริ่มห่วงใยตนเอง และห่วงใยผู้อื่น อย่าลืมล้างมือกันให้สะอาดด้วยนะครับ
เย่เสร็จแล้วเว้ย
เสร็จบ้าแล้วของมึงเนี่ย ใส่ฟอนต์อะไร ไทยคำ อังกฤษคำ
ก็มันเฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวบ้าอะไรล่ะ ภาษาไทยเว้ย ภาษาไทย แค่มึงใช้ให้ถูกต้องอ่ะ มันก็เฟี้ยวแล้ว
เอองั้นเดี๋ยวแก้ให้
การใส่หน้ากากนั้นเพื่อช่วยป้องกันเชื้อโรคจากเรากระเด็นใส่คนอื่น และช่วยป้องกันเชื้อโรคจากคนอื่นกระเด็นใส่เรา เริ่มห่วงใยตนเอง และห่วงใยผู้อื่น อย่าลืมล้างมือกันให้สะอาดด้วยนะครับ
ไป